สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ มีงานกินข้าวพาแลงแยงองค์พระธาตุพนมนะคะ ตอนนี้ P'TEM ก็อยู่หน้าวัดพระธาตุพนม มามื้อนี้มาแปลกๆนะ มื้อนี้มาเป็นผู้แสดงเองนะคะ ปกติจะเป็นผู้มาถ่ายทำเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยว P'TEM จะพาไปนั่งกินข้าวพาแลงแยงองค์พระธาตุพนม ไปชมการแสดงนะคะ พี่น้องจ๋า ไป บรรยากาศก็คือที่ P'TEM เคยถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องจ๋า ก็จะมีเสื้อผ้า มีกับคงกับข้าว มีแนวอยู่แนวกินจังซี้นะพี่น้องจ๋า เฮาซื้อแล้วเฮาก็ไปนั่งกินตรงหน้าประตูโขงตรงนั้นนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ล่ะ นี่ล่ะ P'TEM เคยถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะ ตลาด P'TEM สิบ่ถ่ายอาหารให้เบิ่ง ให้เบิ่งบรรยากาศแบบเผินๆกันแล้วกันเนาะ มื้อนี้พี่น้องจ๋า ตรงเส้นหน้าวัดพระธาตุพนมเลยนะคะ พี่น้องจ๋า หน้าประตูโขงเนาะ จะมีการแสดงนะคะ ฟ้อนรำ มื้อนี้ P'TEM ก็มาทำการแสดงเองเด้อมื้อนี้ มาเป็นนางรำจิตอาสาช่วยเขานะคะ การแสดงชุดแรกเนาะ ก็จะเป็นการรำศรีโคตรบูรณ์นะคะ พี่น้องจ๋า ทุกๆวันนะคะ ทุกๆครั้ง ทุกๆวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ การแสดงแรก รายการแรกก็คือเป็นรำศรีโคตรบูรณ์ เฮาจะมาจักคณะ เฮาก็จะมารำร่วมกันนะคะ คนอำเภอธาตุพนมต้องฟ้อนรำลายศรีโคตรบูรณ์เป็นพี่น้องจ๋า โดยที่บ่ต้องซ้อมและก็บ่ได้นัดหมายเด้อพี่น้องจ๋า P'TEM ก็ผิดถูกแน่จังใดก็มันนานแหละได้เฮ็ดเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋า ผิดถูกแน่จังใดก็ต้องกราบขออภัยนะคะพี่น้องจ๋า เขาชวนไปทางไหนเขาก็ชวนไปทางนั้นแหละพี่น้องจ๋า เรามาชมกันยาวๆกันละกันนะคะ วันนี้การแสดงก็จะมีอยู่สามรายการเพลง ก็จะมีเพลงแรกก็คือศรีโคตรบูรณ์ แล้วก็เพลงต่อไปก็จำบ่ได้แล้ว <laughs> นั่นล่ะพี่น้องจ๋า สามรายการเนาะพี่น้องจ๋า ชมกันยาวๆนะคะ ไผเห็น P'TEM ยืนอยู่หม่องใดเนาะ พี่น้องจ๋า นี่ล่ะ ฉันก็จะแต่งชุดบ่คือหมู่แน่ เอาที่คล้ายคลึง เพราะว่าฉันสิบ่มีชุดคือหมู่เขานะคะ เพราะว่าหยัง เพราะว่า P'TEM เป็นจิตอาสาพี่น้องจ๋า P'TEM จะไม่มีชุดทีมเหมือนคนอื่นเขา ก็คือ P'TEM มาช่วยนะคะ พอเสร็จรายการแสดงรำศรีโคตรบูรณ์เสร็จแล้วเนาะพี่น้องจ๋า กิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมร่วมรำวงนะคะ พี่น้องจ๋า กิจกรรมนี้ก็จะมีทุกมื้อคือกัน เป็นกิจกรรมแบบรีแลกซ์ให้คนที่มานั่งกินข้าวพาแลงแยงองค์พระธาตุพนมนี่มาร่วมรีแลกซ์ มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคะ มาร่วมรำวงนำกัน แต่ก็ส่วนมากก็สิบ่มีไผกล้ามาเนาะพี่น้องจ๋า P'TEM อยากเชิญชวนนะคะ ใครที่มาในงานเนาะ มาในงาน มาย่างงาน มานั่งกินข้าวพาแลงแยงองค์พระธาตุพนมนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ เรามาร่วมกันรำวงตรงนี้เนาะพี่น้องจ๋า เชิญชวนนะคะ มาร่วมสนุกสนานด้วยกันเนาะพี่น้องจ๋า
เอามาแล้วโว้ย เอามาแล้วโว้ย มาแล้ว มาแต่ของเขาของเรา ตัวน้องเป็นหญิง ตัวพี่เป็นชาย ตัวน้องเป็นหญิง ตัวพี่เป็นชาย มารำฉายกันคนละตั้ง ยืนบ้างนอนบ้าง ก็ไม่เห็นแปลก มารำท่าแขกจำปึ๊ดจำปึ๊ดตะละลา โอ้ย
หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมรำวงแล้วก็จะเป็นการแสดงต่อเลยเนาะพี่น้องจ๋า เฮามาเบิ่งกันยาวๆ ไผเห็น P'TEM ยืนอยู่หม่องใด <laughs> คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ใครเห็น P'TEM อยู่ในจุดตำแหน่งไหนเนาะ P'TEM สิบ่อยู่ทางหน้าเด้ เพราะว่าข้อยบ่ได้ซ้อมรำมา ข้อยสิไปอยู่ทางหลังเนาะพี่น้องจ๋า ไผตาดีก็เห็นเนาะ นั่นล่ะ คอมเมนต์มานะคะ ว่า P'TEM อยู่ตรงไหนเอ่ย
คนที่เคยฮักกัน สาวลาวเวียงจันทน์ อ้ายยังลืมบ่ลง หัวใจอ้ายมันหมาย หนุ่มหนองคายมาดีดพิณข้ามโขง เสียงพิณดังโตตีตรง ดังไกลข้ามโขงมาเกี่ยวสาวฝั่งซ้าย อย่าขี้องหลายเด้อสาวลำน้ำโขง ฝนสิตกบ้านน้อง เสียงฟ้าฮ้องอีมาลึงกันดัง น้ำฝนที่หล่นลงมานั้น เหมือนสายสังขารสองฟากฝั่งโขง คือใจอ้ายคือทอดโฉมยง บ่ขึ้นบ่ลงคือน้ำโขงดอกน้อง เสียงพิณอ้าย เสียงพิณอ้ายละสางสายดีดเกี่ยว ใจประสงค์มาเกี่ยว เอาน้องมาห่มนอน บ่ได้ซ้อนอ้ายสิไปโดดความตาย ไปลอยคว่ำลอยหงายอยู่หาดทรายเกิน ปืนไปได้สิลอย ไปดองดอง บืนไปได้สิลอยไปดองดอง ใจประสงค์นัดน้องจึงลอยล่องโขงมา อย่าเตะท่าดอกเด้ออุ่นคนสวย อยากได้ผมผู้มวยคนสวยไปนอนซ้อน นอนซ้อนผู้นอนซ้อน นอนซ้อนผู้นอนซ้อน ฟ้าฮ้องดังก้องโขง เชื่อมสายโยงสองเมืองผูกพัน คิดถึงคนที่เคยฮักกัน สาวลาวเวียงจันทน์อ้ายยังลืมบ่ลง หัวใจอ้ายมันหมาย หนุ่มหนองคายมาดีดพิณข้ามโขง เสียงพิณดังโตตีตรง ดังไกลข้ามโขงมาเกี่ยวสาวฝั่งซ้าย อย่าขี้องหลายเด้อสาวลำน้ำโขง ฝนสิตกบ้านน้อง เสียงฟ้าฮ้องอีมาลึงกันตัง น้ำฝนที่หล่นลงมานั้น เหมือนสายสังฆาสองฟากฝั่งโขง คือใจอ้ายคิดฮอดโฉมยง บ่ขึ้นบ่ลงคือน้ำโขงดอกน้อง เสียงพิณอ้าย เสียงพิณอ้ายละสานสายดีดเดี่ยว ใจประสงค์มาเกี่ยวเอาน้องมาห่มนอน บ่ได้ซ้อนอ้ายสิไปโดดคงตายไปลอยคว่ำลอยหงายอยู่หาดทรายเกยตื้น บืนไปได้สิลอยไปดองดอง บืนไปได้สิลอยไปดองดอง ใจประสงค์นัดน้องจึงลอยล่องโขงมา อย่าเตะท่าดอกเด้ออุ่นคนสวย อยากได้ผมผู้มวยคนสวยไปนอนซ้อน นอนซ้อนผู้นอนซ้อน นอนซ้อนผู้นอนซ้อน
ครับ ติดตามต่อไปนะครับ
มาพี่น้องจ๋า นี่ ปากหม้อ ปากหม้อเหมือนเดิม หลังจากเฮาทำการแสดงเสร็จแล้ว เฮาก็มานั่งกินข้าวพี่น้องจ๋า บัดนี้มันมาเป็นท่านผู้ชมนะคะ แต่ก็บ่มีหยังให้ชมแล้วล่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าเพิ่นก็ยังจะเปิดเพลงเรื่อยๆ นะคะ จนกว่าตลาดจะวายเนาะ จนกว่าจะถึง 2 ทุ่มนะคะพี่น้องจ๋า ตลาดจะเลิกประมาณนี้นะคะ ประมาณ 2 ทุ่มนะพี่น้องจ๋า มาเด้อพี่น้องจ๋า มากินกับ P'TEM นะคะ ปากหม้อเป็นอะไรที่ ชอบมากเลยนะคะ กินปากหม้อเสร็จแล้วก็จะกลับเลยนะคะ มื้อนี้ก็จะกลับเร็วแหน่จักหน่อย เพราะว่าอยากเมือล้างหน้าล้างตา อยากเมือเปลี่ยนชุดเนาะพี่น้องจ๋า มื้อนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ มาเด้อพี่น้องจ๋า ใผอยากมานั่งกินข้าวพาแลงแยงองค์พระธาตุพนมเป็นเพื่อนพี่เต็มนะคะ พี่เต็มยังบ่มีหมู่นั่งนำอยู่เด้อ มามื้อใด มาอาทิตย์ใด มาสัปดาห์ใด ศุกร์ไหน เสาร์ไหน พี่เต็มก็มาคนเดียวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มากับคณะนางรำนะคะ แต่ก็ยังนั่งคนเดียวเหมือนเดิมเนาะพี่น้องจ๋า เพราะว่าพี่เต็มมาซอยงานเพิ่น คณะนางรำเขาเจ้าก็กลับแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า เสร็จภารกิจมื้อนี้แล้วนะคะ พี่น้องจ๋า กินข้าวพาแลงแยงองค์พระธาตุพนมนะคะ มื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆ โอกาสดีๆ เนาะ ที่พี่เต็มได้พาพ่อแม่พี่น้องมาชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมอีสานเฮาเนาะพี่น้องจ๋า แล้วพี่เต็มก็มีโอกาสได้มาซอยงานเพิ่นพร้อมนะคะ พี่น้องจ๋า มาทำการแสดงเองนะคะ มื้อนี้ เอาเป็นว่าบ่เว้าหลายยายห่างเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่เต็มก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เต็ม เพื่อการทำคลิปในครั้งต่อๆ ไปด้วยก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามเป็นกำลังใจให้พี่เต็มเสมอมานะคะ สำหรับคลิปนี้พี่เต็มก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า บ๊ายบาย